โลกอยู่ได้ด้วยการให้ การให้เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวแหละ เป็นความสุข อันวิเศษ แต่เราจะรู้จักความสุขชนิดนี้ได้ต่อเมื่อเราต้องให้ คนอื่นให้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขามีความสุขแค่ไหน ถ้าเราให้เราถึงจะรู้สึกอย่างนั้น เหมือนดวงตะวันที่แบ่งปันสีทอง ไปยัง ก้อนเมฆ ภูเขาต้นไม้ ท้องทะเลคนสัตว์สิ่งของ ให้กลายเป็นสีทองไปด้วย แบ่งปันกันอย่างนั้น